ฉันเป็นแพทย์มะเร็งศีรษะและคอ ฉันจะกระตุ้นเตือนให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพช่องปากให้มากขึ้น เพื่อป้องกันมะเร็งช่องปากค่ะ 1. เกิดได้จากปัจจัยเสี่ยง เช่น การสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ หรือเคี้ยวหมาก ซึ่งจะเพิ่มปัจจัยเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้มากถึง 15 เท่า และ 2. เกิดจากการเสียดสีซ้ำๆ เช่น ฟันแตก ขอบฟันคม หรือใส่ฟันปลอมที่ไม่พอดี ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นมะเร็งได้ในที่สุดค่ะ มีแผล ฝ้าขาว รอยโรคสีแดง หรือมีก้อน ซึ่งเกิดขึ้นนานมากกว่า 1 เดือน เจ็บ มีเลือดออก โตขึ้นเรื่อยๆ เกิดขึ้นที่บริเวณริมฝีปาก กระพุ้งแก้ม ลิ้น ใต้ลิ้น เหงือก และเพดานแข็ง ซึ่งอาการเหล่านี้มักเกิดได้ในคนทุกวัยค่ะ การป้องกันมะเร็งช่องปาก แนะนำให้ทุกคนหมั่นดูแลใส่ใจสุขภาพช่องปาก หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดมะเร็ง และพบทันตแพทย์เป็นประจำอย่างน้อยทุก 6 เดือน เท่านี้ทุกคนก็สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งช่องปากได้แล้วค่ะ